สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อเร็วๆนี้หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการผลิตลูกปลานิลจากการเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ด้วยวิธีเลียนแบบธรรมชาติ โดยทำการเคาะไข่จากปากแม่พันธุ์ปลานิลจำนวน 5 บ่อ โดยพบแม่ปลานิลอมไข่จำนวน 54 ตัว อนุบาลไข่ปลาได้ประมาณ 25,000 ฟอง และนำเข้าระบบอนุบาลไข่ปลาในโรงเพาะฟักต่อไป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนถึงปัจจุบันมีการเคาะไข่จำนวน 31 ครั้ง มียอดการผลิตลูกปลานิล 1,125,000 ตัว ณ ฐานผลิตปลานิล หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่น อ่าน